สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับ วันนี้พามาชมรถ พี พี วี น่าใช้รถครอบครัวสุดหล่ออีกหนึ่งคันนะครับอย่างที่อยู่ด้านข้างผมนะคันนี้ต้องบอกว่าลงภาพนิ่งไปแล้วเหมือนกันนะคือของแต่งเยอะมากนะครับหลายท่านถามเข้ามาว่าขายไหมขายเท่าไหร่นะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังคันที่อยู่ด้านข้างผมคันนี้เป็น Pajero Sport นะครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้เป็นขับสองล้อนะ <laughs> ย้ำกันก่อนนะครับแต่งเหมือนขับสี่เลยขับสี่มีอายแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้คือต้องบอกว่าแต่งไว้คุยนะครับไม่ได้แต่งไว้ลุยมาดูรายละเอียดในตัวรถกันครับสำหรับคันนี้ที่บอกไปเป็น Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที นะครับปี สองพันสิบสอง เป็นรุ่นที่อ่า Minor Change ก็คือมี Air Round แล้วนะครับถ้าตัวแรกก็จะเป็นตัวหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าอันนั้นก็จะมียังไม่ยังไม่ใช่ วี จี ยังไม่ใช่เทอร์โบแปรผันนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าแล้วนะครับมาดูความหล่อกันนะคือต้องบอกว่าหลายท่านถามว่าเป็นขับสองหรือขับสี่นะครับขับสองนะครับขับสองแต่แต่งเหมือนกับสี่เลยนะครับส่วนที่หน้าตาหล่อๆนะครับอย่างที่เห็นก็คือเริ่มจากกันชนหน้าเลยนะครับนี่ฮะกันชนหน้าก็จะเป็นอของ Hamer นะเป็นทรงสปอร์ตทรงที่ทุกวันนี้นิยมทรงนี้กันนะ นะครับมีคอลากติดอยู่แบบนี้นะครับห้อยให้เลยแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี ไฟตัดหมอกมี แอล อี ดี ด้านล่างด้วยนะครับ สวยอยู่นะใช้ได้เลยแหละนะครับ รวมไปถึงล้อนะครับล้อตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะครับออฟเซ็ตลบสี่สิบสี่นะครับยางก็จะเป็น อาร์ ที นะครับเป็นโตโยต้าเลยนะยาง อาร์ ที โตโยต้าใหม่ๆเลยนะครับและ อาร์ ที เนี่ยผมชอบนะหลังๆมานี่ในหลายๆรุ่นออฟโรดใช้ อาร์ ที กันเยอะนะครับเพราะว่ามันดอกมันเรียบกว่า เอ็ม ที นะครับแต่ก็ดูดุดันกว่า เอ ที นะครับเป็น rough terrain อยู่ระหว่างกลางเป็นยางไฮบริดนะครับก็ถือว่าในถนนทั่วไปถือว่าเงียบอยู่นะใช้ได้ใช้ได้นะครับ ส่วนที่รอยยางก็คือนี่ฮะโช้คนะครับเป็นโช้ค Profender นะครับ monotube sub tank นะครับปรับแปดระดับอันนี้สี่ต้นเลยนะ sub tank ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงสปริงใหม่นะครับเปลี่ยนให้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะพอยกสูงขึ้นนะครับในเรื่องของการโยนเนี่ยมันก็ไม่มีให้เห็นเท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยโช้คของ Profender ก็ ช่วยได้เยอะนะครับช่วยได้เยอะนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับใส่คิ้วล้อนะครับให้ล้อดูไม่ล้นมากนะครับนี่นะครับแล้วก็มีไฟ fog lamp นะครับ ติดฝากระโปรงให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเดิมๆนะครับ ตัวรถ สวยๆเห็นไหมด้านหลังก็จะมี sub tank นะครับ มี กันสะบัดนะครับ ให้ด้วยนะนี่มีกันสะบัด อาร์มให้ด้วยนะครับของด้านหลังก็จะมีติดครอบไฟอะไรต่างๆนะครับแต่งตกแต่งมานะใครที่ชอบแบบตกแต่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะไปทำเองก็หมดหลายตังค์อยู่นะแต่พอมาใส่รวมๆมาให้แล้วนี่ก็ดีเลยครับ นี่ไฟทงไฟท่อเขาใส่มาให้นะครับ นี่แหละหลังคาก็มีให้สปอยเลอร์ก็ทำสีมาให้ใหม่ สีเป็นสีดำนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อันนี้ให้พาดูรอบคันกันก่อนนะครับว่าตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวบอกราคาดีกว่าเดี๋ยวจะว่าลืมบอกราคานะครับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Pajero Sport สองจุดห้า จี ที นะครับเป็นตัว อ่า แอร์ลาวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้าตัวนี้ นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับอ่ะ ให้ดูโดยรวมประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายดีกว่า นะครับ Pajero ผมชอบด้านหลังเขานะครับ ปึ๊บ โอ้โช้คยังดีโช้คยังดีใช้ได้นะครับ อ่าด้านหลังเอออันนี้พับเบาะให้ดูเลยนะครับ ก็คือ Pajero เขา อ่า คือเบาะเขาอะ จะแบบพับเรียบได้นะครับนี่แล้วก็ตัว พับลงมาอย่างนี้นะครับนี่ก็จะล็อกประมาณนี้ซึ่งตัวนี้ก็จะมีแอร์หลังนะครับยิงลงตรงผู้โดยสารได้เลยเนี่ยอันนี้พับให้ดูว่า เนี่ยเวลาพับเรียบมันจะเป็นยังไงเนาะ นะครับก็โอเคอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมพับขึ้นให้ดูแล้วก็ลองพับเรียบดูว่าเวลาใช้งานเนี่ยเวลาที่เรา เอาไปอ่า ท่องเที่ยวแคมปิ้งเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะ นี่ประมาณนี้ แล้วก็ เบาะแถวที่สองนี่ก็พับลงมา ชึบอันนี้เขาจะเด้งขึ้นเลยเพราะว่าเวลาเราเดินขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้อันนี้ก็จะเอาลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็ทำได้แบบไม่มีรอยต่อก็คือเนี่ยมันจะมีแผ่นนี้นะครับเอามาต่อกันได้นะครับก็ทำให้เรียบมากขึ้นเห็นไหม นะครับใส่ของได้เยอะหรือจะนอนก็พอได้นะแต่จริงๆก็หาอะไรมาหนุนตรงนี้หรือว่าใส่เป็น ที่นอนแบบเป่าลมทุกวันนี้ก็มีแบบตรงรุ่นนะครับใส่ได้ นี่ประมาณนี้นะครับปาเจโร่ทำได้นะครับนี่เล่าให้ฟัง <laughs> แล้วก็ล็อกลงไปเหมือนเดิม ปึ๊บนะครับปรับให้เท่ากันหน่อยอุ้ย ชืบนี่นะครับ ปรับให้เท่ากันประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ นะครับ สำหรับปาเจโร่ก็จะประมาณนี้นะ อ่าให้ดูด้านหลังแล้วก็เดี๋ยว เออลืมพาดู sub box เลยนะเนี่ย นี่ sub box นะเพราะว่าคันนี้เหมือนติดเครื่องเสียงมานะครับทำอ่าใส่จอ Android เห็นไหมด้านหน้าก็จะมีจอ Android มี power amp มี preamp นะครับ sub box ก็จะใช้เป็นของ Audison นะครับอันนี้ลำโพงสิบนิ้วนะครับชุดนี้นะเฉพาะลำโพงนี่ผมว่าน่าจะหมื่นกว่าบาทถ้าผมจำไม่ผิดประมาณหมื่นสี่นะครับเฉพาะตู้ดอกเดียวเลยนะ นะครับคือเจ้าของก็ทำมาถึงอยู่นะใช้ได้อยู่สำหรับเครื่องเสียงชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านหน้าอีกทีนะแต่ให้ดูแถวนี้ก่อนนะครับคือกำลังจะบอกว่าเนี่ยการนั่งของปาเจโร่มันนั่งสบายนะครับเพราะว่าพื้นที่ legroom มันเยอะนะครับแล้วก็หัวเนี่ยเขาจะเว้าหลบเห็นไหม มันก็เลยนั่งได้สบายๆนะครับมีที่วางแขนให้ด้วยนะซึ่งมีที่วางแก้วด้วยนะครับ ครบเลย แอร์นะครับควบคุมตรงนี้ได้นะครับคือเปิดปิดแอร์หลังอาจจะอยู่ตรงนู้นนะครับแต่ตรงนี้ก็เพิ่มความแรงความแรงของพัดลมนะครับได้ จากตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยมาดูด้านหน้าหน่อยนี่นะครับสวยๆแผงประตู นี่มือจับ นะครับเบาะนะครับมีซ่อมตรงนี้มานะเห็นไหมจะคนละสีหน่อยนึงนะครับแต่ทำให้ตึงขึ้นนะครับหุ้ม นี่ปีกเบาะจริงๆหุ้มตรงนี้เลยนะครับนี่ยาวมาถึงตรงนี้ นะครับให้มันเหมือนกันนะครับจริงๆ เนี่ยเห็นไหมคือเวลาขึ้นลงเนี่ย คือเบาะเขาจะมีความสูงคือมีเหลี่ยมเนี่ยรถสูงมันก็จะ เขาเรียกว่า สุดๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ก็เลยซ่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะ ในแต่ก่อนเนี่ยคือปาเจโร่เจ้าเดียวเลยนะที่ให้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาย้ำว่าคู่หน้า <laughs> เพราะแต่ก่อนก็จะมีให้แค่ข้างเดียวเออนะ อันนี้ก็ ปาเจโร่ให้มาครบเลยนะครับพับกระจกมองข้างปรับกระจกมองข้างได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อย ชึบ อ่า นี่นะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้ อ่าห้า speed นะนะครับสามารถที่จะเลื่อนลงมาแล้วปรับบวกลบตรงนี้ได้ด้วยนะครับก็คืออ่า change เกียร์นะครับดึงหรือว่าเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ตรงนี้หรือนะครับจะมา ปรับเปลี่ยนที่ พวงมาลัยได้นั่นคือมี paddle shift ที่ อ่าพวงมาลัยให้อย่างนี้เลยนะครับกดบวกลบใช้งานง่ายๆอันนี้ผมชอบนะครับมันอยู่ใกล้มือนะครับมันรถแข่งดีนะครับแอร์แบ็กคู่ให้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทดีกว่า โอ้โหชึ่งเดียวติดเลยนะครับ อ่านะฮะ คือด้วยความที่รถนะครับคือผมไม่แน่ใจนะว่าเลขไมล์นี่ไมล์จริงไหมแต่ผมเช็คที่ศูนย์มาแล้วนะครับนี่เห็นไหมไมล์แปดหมื่นหกพันกิโลนะครับไมล์แปดหมื่นหกผมไม่ได้กลับได้กออันนี้สาบานได้ <laughs> เพียงแต่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าผมไปเช็คที่ศูนย์มาก็ไมล์อ่าตอนที่เข้าศูนย์ก็เจ็ดหมื่นกว่าเพราะฉะนั้นผมก็ดูจากสภาพรถผมก็ว่าเออมันก็สวยอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าดูอย่างแผงประตูอะไรพวกนี้มันจะไม่ลายเลยเห็นไหม เนี่ยคอนโซลคอนโซลมันก็สวยอยู่พวงมาลัยเขาใส่ที่ครอบมาไงนะครับเนี่ยฮะมันก็ไม่ได้มีลายแตกนะ เนี่ยแต่มันใส่มามันสวยอยู่ผมก็เลยไม่ได้เอาออกนะครับเนี่ยแต่ว่าผมก็เลยมองดูว่าเออ มันก็สวยเนี่ยพวกคอนโซลคอนโซลมันไม่ลายเลยเห็นไหม มันก็สวยอยู่แปดหมื่นโลอะครับผมก็เลยแบบอืมไม่กล้าโฆษณาเยอะว่า <laughs> ใช่หรือเปล่าวะแต่ก็คือพาดูก่อนว่า มันมันก็โอเคนะครับมันก็โดยรวมมันก็ใช้ได้ เนาะนะครับ เนี่ย book service เขาก็มีนะ เนี่ยคู่มือการใช้งานอะไรต่างๆก็อยู่ครบ นะครับ แต่เปลี่ยนจอมาใหม่จอ Android แล้วก็มี preamp ด้านล่างนะครับนี่เครื่องเสียงอยู่ใต้เบาะตรงนี้แหละนะครับไอ้ power amp นะครับอยู่ใต้เบาะ นะ ที่พักแขนเท้าแขนก็สวยอยู่ นะครับประมาณนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์นะครับว่าเครื่องยนต์ท่านผู้ชมนะหลายท่านก็อาจจะดูออกนะว่าเอ๊ะมันจริงเปล่าวะไม่ ไม่น้อยๆอย่างนี้จริงหรือเปล่าวะ นะครับ โอ้สวยมาก ผมชอบนะเปิดไฟ fog lamp แล้วก็ดูเต็มๆนี้เลยนะครับ ชึบเดี๋ยวผมพาดู หน่อยนึงนะครับ ชึบอ่าดูเครื่องยนต์หน่อยโอ้ นี่แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเครื่องยนต์สวย สวยมากเลยแหละนะครับ เห็นไหมมันไม่เยิ้มคือส่วนใหญ่ที่เจอคือ วี จี Turbo เนี่ย ไอ้น้ำมันมันจะรั่วนะครับนี่น้ำมันเทอร์โบอะไรต่างๆมันจะออกตรงนี้นะครับ แต่นี้นิ่งกิ๊บเลยครับ น็อตฝากระโปรง น็อตฝากระโปรงมีแกะน็อตนะนี่เออแสดงว่าเคยเคลมประกันเคลมสีมานิดนึงแต่ฝากระโปรงเดิมนะ ฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ฐานหน้าเดิมหมดแหละ นะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่นะครับ นี่เครื่องยนต์ อ่า สองพันห้าร้อย ซีซี ดี ไอ ดี Common Rail นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดแรงม้า นะครับก็สวยนะ ใช้ได้อยู่นะนี่ นะครับถ้าเป็นรถที่เนี่ยหม้อลมเบรกสวยๆเลยถ้าเป็นรถที่มันลุยๆหรือว่ารถที่มันไม่สวยมันก็จะ ถึงล้างมันก็ไม่ออกนะครับเล่าให้ฟัง นะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อย ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า สี่ ใครที่สนใจเงื่อนไขต่างๆในการออกรถนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยวันนี้ผมเป็นต่อลาไปก่อนนะครับมีรถอะไรสวยๆเดี๋ยวพามาชมอีกทีวันนี้สวัสดีครับ